ฉ่ำๆเลย หมดนี้น้ำตาลขึ้นหลายกิโลอะ <laughs> ไม่ได้แกะเม็ดออกฮะ กินขนมยามบ่ายค่ะ พอแล้ว เพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำตาล เพิ่มความหวานให้เลือด <laughs> เม็ดขนุนกระเด็นเลย สวัสดียามบ่ายนะคะ อ๋อ มีแต่คนกดไลค์ หลังมื้อเที่ยง หวานมาก ยังมีอีกเป็นถุงนะ จริงๆเม็ดมันก็ต้ม เม็ดมันก็ต้มกินได้เนาะ ถ้าต้มสุกแล้วมันจะออก มันๆ เหมือนอัลมอนด์เหมือนกันนะ ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ เด็ดนาโพเหรอ เด็กนาโพเหรอคะ สวัสดีค่ะ กินขนุนกับยายยอยนะคะ รับชมจากที่ไหนคะ อากูนี่อยู่ สปป. ไหมคะ ยายอยอยากไปเที่ยวจังเลย สปป. มีโอกาสจะได้ไปไหมเนาะ กินด้วยครับ สปป. ใช่ไหม หนาวไหมครับ สปป. หนาวไหม ที่เมืองไทยไม่ค่อยหนาว หนาวเป็นบางพื้นที่ แต่ยายอยอยู่ชลบุรี ชลบุรี ศรีราชาไม่ค่อยหนาว มาค่ะ หวานๆ หนาวใช่ไหม แสดงว่าอยู่ใกล้ทางเหนือแน่ๆ เลย ทางเหนือของไทยก็หนาว แต่ยายอยอยู่ภาคตะวันออกเลยไม่ค่อยหนาว อยู่ใกล้ทะเล เมืองที่มีทะเลจะไม่ค่อยหนาว แต่ถ้า